ระวังความคิดอกุศล อกุศลเกิดมาปุ๊บโยมต้องทิ้งทันที ถ้าโยมไม่ทิ้งโยมเสพคบปัญหาคืออะไรโยมจะเกิดเป็นนิสัย นิสัยฝั่งไม่ดีเรียกอนุสัยนิสัยฝั่งดีเรียกอุปนิสัย โยมจะเกิดอนุสัยขึ้น เกิดนิสัยในการเสพคบคิดเรื่องอกุศลตลอดทั้งวันนี่ เกิดนิสัยไหม จิตโน้มไปในอารมณ์ใดมากๆจิตก็จะพุ่งไปในอารมณ์นั้นอยู่ตลอดเวลาอยู่เรื่อยๆแล้วเวลาจะตาย โยมจะคิดอะไรก็คิดสิ่งที่โยมเคยเสพคบมามากอกุศลนั่นเอง พระเจ้าจึงบอกว่าอกุศลอย่าคิด รีบทิ้งคิดปั๊บรีบทิ้งละนันทิทันที เมล็ดพืชมันตั้งปุ๊บปัดมันออก มันตั้งปุ๊บปัดมันออกทันทีเลยละนันทิทิ้งไป ทิ้งแล้วเอาจิตอยู่กับอะไรอยู่กับกายของเราลมหายใจเข้าออก